โอ้ เดี๋ยว เอาตัวเดียวก่อนเป็นหยังพี่น้อง โอ้ย มึงพี่น้องเนี่ย โอ้ย เต็มถาดเลย น้ำซุปจักหน่อย โอ้ นี่พี่น้องครับ แซ่บ ยังไม่ได้กิน โอ้น้ำ เบิดเลย พี่น้อง เอาได้สดอยู่ดอก นี่ โอ้ มากับสายลมเลยพี่น้องมือ ลมฝนเด้อพี่น้องครับจักสิได้กินอิ่มหรือบ่อิ่มเนี่ยฝนมาก็เป็นจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาสร้างว่าแทนน้อโอ้ นี่ครับ มาก็บ่รอสายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับผม อ๋อได้ยังมาฝากมาตอนพี่น้องมาเนี่ย โอ้ปลาจระเม็ดพี่น้องผมบ่เคยต้มจากเทียเด้อ เอาครั้งแรกพี่น้องครับ กินเพราะว่าต้มปลาเนาะ นี่ โอ้ กินจังไหนล่ะบัดเนี่ย อีพ่ออีเมียตัวใหญ่ครับ ระวังแต่ก้างอย่างเดียวนะพี่น้องโอ้ย กินเร็วบ่ได้บ่เบิดได้พี่น้องนี่กินสักคำสองคำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ว่ากิน โอ้ หมวก เอาฝากหน่อยพี่น้อง อืม ต้มปลาเหี้ยแตกเหี้ยแตนพี่น้องครับ มาพี่น้องมาข้าวเหนียวฮ้อน นี่ แน่นอน เออ เออ สิบหกจุดห้าเก้านะครับหรือว่าเออ สี่โมงห้าโมงแล้วพี่น้องนะโอ้ฮ้อน หายน้องไหม อืมอย่าเป็นน้ำน้ำเบิดบ่บ่มีน้ำสดเนาะครับ พี่แก้ว โอ้ กินเผ็ดๆร้อนๆดักข้าวพี่น้องครับผม คุณยาย เจ้าของบ้านตัวนั้น ไปแล้วเอิ้นบ่ทันแล้ว อืม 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 ตะไคร่ตะไคร่ พี่น้อง เอามั่งแล้วตัวหนึ่ง อืม อืม ว่าแล้วตัวประเดิมกลาง <laughs> ใส่เวลาคือว่าละต้มส้มปลาเนาะ กะบ่มี กลางข้าวเดียว อืม อืม ตัวนี้ก็ได้ เนาะ ขูดไปตัวตัว อืม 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 ย่านกลาง อืม บ่มีกลาง มองมอง มองสันไงบ่มีกลางน้อง กลางเส้นบ่มี อืม แต่ว่าก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ อืม โอ้เนาะ อืมบ่คือลาบงัวเด้พี่น้อง บริหารกลาง โอ้โอ้ อืม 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 กลาง เนี่ย เอากินจะข้ามสองข้ามพี่น้องครับผม ครับก่อนละต้มปลา โอ้ อืมแซ่บอยู่ ปลาสดๆเนาะ นี่แจ่วพริกดิบพริกกะเหรี่ยง อืม สายพันธุ์กะเหรี่ยง อืม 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 มองแสบพื้นพองปลาด้วยพี่น้องเนาะ บ่มัดกระจัดแต่ท้อง อืม ช่วงท้อง หนังปลาเนาะมีประโยชน์ อืม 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 อ๋อ อืม โอ้ อ่า นี่ กินแต่หนังท้องมัน ช่วงท้องนะพี่น้องนะ มันดีครับ นี่เลาะนี่แหละ อุ้ย โอ้แต่ว่ามีมือนี่แย่เลยนะพี่น้องเนี่ย กลางไหล เนี่ย พี่น้องครับ แซ่บๆ อืม อืม โอ้ เดี๋ยวพี่น้องครับ คำสุดท้ายซะบัดนี้ นี่ อืม อืม ผมกินแต่ช่วงท้องมัน อืมช่วงหนังท้อง อืม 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 กินยากินข้าวครับ
กินแล้วค่ะ
อืมต้มส้มปลา อ่า
ปวดมันทิ้งด้วย
อ่า โอ้ อืม พี่น้อง
แกงอะไร
ต้มส้มปลา ปลาจาระเม็ด สดสด อืม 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 แซ่บครับพี่น้องครับผม ยังหลาย กลางหลายครับใส่เวลา ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผม โอ้โห มา อ่า มันบอกคือต้มไก่ ต้มไก่บ่มีก็มีดูกเนาะอันนี้มีกลาง กินบุบบุบบ่ได้ได้พี่น้องครับ เอาข้าก็ลาพี่น้องครับผม ต้มส้มปลาจาระเม็ดนะครับ เนื้อพุ่นๆปลาสดๆได้แม่นะพี่น้องครับ สื่อเป็นแม่นั่นแหละเอา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมผิดพลาดอันไหนขอโทษขออภัยครับผมอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนพอกันคลิปหน้าครับ มาแม่นางหมวก